สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรวมซีนของนุงหนิงกันค่ะ นุงหนิงโชว์วันนี้รับรองสนุก รับรองฮาค่ะ อาจจะมีคำหยาบคายบ้าง แต่ก็เป็นภาษาของหนุงหนิงค่ะ ไปดูกันนะคะ
ทำลายเหี้ยอะไรไอสัตว์ทำลายอะไร ดูหนังเยอะไปนะมึงอะแล้วแม่มึงอะนะคอมเมนต์อะไรไว้นะกูเห็นหมดนะอีสัตว์หัดดูคลิปกูให้แตกก่อนอีเหี้ยสันดานเดิมกลับมาอีกแล้วนะกูปกป้องพี่กูกูเกลียดไอ้เหี้ยนี่เกลียดมึงแต่ไม่ได้หมายความว่ากูจะต้องเกลียดรถพัทยาด้วย กูไม่รู้หรอกว่าจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกอะไรกูขึ้นมากูด่ารถเหรอ ในไลฟ์ที่กูด่ารถเหรอ พวกมึงอย่าเหี้ยสองคนมึงอะนะ ทำไมเหรอก้อยไอสัตว์ทำไมอีหมอปลอมมันทำไมกูไม่ได้ปัญญาอ่อนหรือเหี้ยเหมือนมึง นะอีเหี้ยไปสกปรกข้างนอก
ค่ะ เอ่อ fucking ก้อยเนี่ย ไปพูดทำนองว่าที่หนิงด่าเขาเป็นเพราะว่า ดิฉันเนี่ยมาเข้ามุดแชทในช่องหนิง ซึ่งจริงๆอันนี้ตั้งแต่นาทีที่หกนะคะ ดิฉันเข้าไปตรงช่วง ปลายๆแล้วล่ะ ตั้งแต่นาทีที่หกหนิงชี้แจงว่าเขาเห็นคอมเมนต์ของก้อย ว่าก้อยเข้าไปปั่นอะไรยังไงบ้าง แล้วเขาก็เลยมาชี้แจงว่าที่เขาทำคลิปที่พูดถึงโรสเนี่ย เขาไม่ได้ด่าเข้ามาปกป้องโรสต่างหาก เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่โรสพูดผิดหรือถูกอะไร แต่เขาไม่ได้ด่าโรสเขาออกมาชี้แจง ในขณะที่ก้อยวิ่งไปปั่นไปปั่นไปปั่น แล้วหนิงเองก็ยืนยันว่าเห็นคอมเมนต์ที่ก้อยปั่นช่องนั้นช่องนี้ เลยออกมาด่าก้อยด้วย
นะอีนั่นอีแม่มึงอีแมวตาเพชรเนี่ยแกจะตายโหงอยู่แล้วอีสัตว์ลิกลิกลิกก็เพราะมึงเหี้ยอย่างนี้ไงไอสัตว์นี่ถึงเหี้ยอยู่อย่างเงี้ยไม่สำนึกสำเนียกเนี่ยนะ เพราะมึงไม่ห้าม แต่ก่อนใครก็ด่าอียานว่าทำไมไม่ห้ามไอ้เหี้ยนี่ที่ไหนได้คนที่ต้องห้ามคืออีสัตว์ก้อย ถูกไหมนี่ไงกูบอกแล้วว่ากูพูดเลยวันนั้นที่ไปคุยกันไอ หมูสามชั้นกูกะแล้วอันนี้แอดพูดตรงๆนะแอดบอกเลย มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเลย ถ้าจะให้พูดตรงๆคือมึงต้องแยกจากคลิปอันนี้แต่ไอ้เหี้ยนี่เอามาโยงรวมกันเอาพี่เหน่งกับมึงโยงเรื่องกันมึงเห็นเขาขึ้นไลฟ์สดมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า
จุดตรงนี้หนิงชี้ได้ดีค่ะ จริงค่ะแต่ก่อนเนี่ย เวลาไอ้ไหลทำตัวไม่ดีไปเที่ยว กล่าวหาคนนั้นคนนี้ว่าฉันมีข้อมูลเต็มคาราเบลว่าเธอไปโกงนั่นโกงนี่เสร็จแล้วไม่เคยแชร์อะไรออกมาเหมือนแชทหลุดของดิฉันนี่แหละ แล้วหลายคนหลายช่องที่โดนไอ้ไหลไปพูดจาทำให้ไม่ดี มองว่าดิฉันสนับสนุนไอ้ไหลพรานด่าดิฉันมาด้วย ซึ่งหนิงได้ชี้แจงว่าจริงๆคนที่ควรจะถูกด่าก็คือก้อย คือแมวตาเพชรซึ่งเป็นคนสนับสนุนไอ้ไหลเป็นคนให้ข้อมูลเป็นคนเขียนบทให้ไอ้ไหลหนิงออกมาพูดได้อย่างชัดเจนว่าคนที่สนับสนุนไอ้ไหลให้ทำตัวแบบนี้ไม่เคยห้ามไอ้ไหลคือแมวตาเพชรฉันไม่ได้เป็นแม่ไอ้ไหลแต่แมวตาเพชรไอ้ไหลเรียกว่าแม่ทำไมแม่ไอ้ไหลไม่สั่งสอนไอ้ไหลว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ถูกต้องตรงตามที่หนิงพูดค่ะ
อีบุหลันมึงเข้ามาหาทัวร์ให้กูอีกแล้วนะ อีสัตว์ สารแหนมากอดกอดกูอีกสิมึง เข้าทางมันเลยอีอะวางแผนมุดแชทหากูอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณ อียาน มึงเข้ามาทำไมเนี่ย กูไม่ได้เห็นมึงแล้วกูเห็นทุกคนในช่องสวัสดีคนสวัสดีมาทำไมก่อนบล็อกมันสิคะไม่มีแอดมินอีก กูไม่ได้กอดอีหอกหักสักกระเบือ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาว่ากูเล่นหัวต่อกระซิกกับมึง นะ เนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี นะคะอย่าไปปั่นอย่าไปบ้าจี้ตามอียานนะนี่กูลืมขึงสายสิญจน์นี่เหี้ยกูลืมบล็อกมึงได้ไงวะเนี่ย อีเวน ออกไปออกไปนะ เสียอารมณ์กูกำลังจะด่ามันแล้วมึงเสือกเข้ามาโอ้โหอีเหี้ยนี่เป็นแม่กูเลย
ดิฉันสับคลิปซอยคลิปเรียงตามลำดับขั้นตอนตามลำดับเวลาดังนั้นจะเห็นว่าหนิงเริ่มด่าก้อยมาก่อน อันที่หนึ่งอันที่สองแล้วพออันที่สามมาด่าดิฉันเพราะดิฉันเพิ่งเข้าไปสวัสดีในช่อง อีหนิงก็หยุดแล้วก็ด่าทันทีแล้วหลังจากนั้นก็บล็อกดิฉันไป อันนี้ชัดเจนนะคะไอ้สิ่งที่นางก้อยไปเที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ว่าหนิงด่าเพราะว่าฉันไปมุดแชทยุแยงอะไรยังไงไปดูค่ะชัดเจนค่ะ ดิฉันยังนั่งด่าอยู่กับไอ้หนิงเลยกูไม่ได้กอดกอดมึงกูจะไปกอดมึงทำไมมึงด่ากูทุกวัน เราได้เห็นกันชัดๆว่านางก้อยเป็นคนที่ โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลบิดเบือนตลอดเวลาแล้วแล่นพล่าน เรียกว่าจิมิบิดไปทุกช่องจริงๆค่ะ
กูพูดตรงๆนะ กูเป็นผู้หญิงกูยังไม่กระจอกเหมือนมึงเลยแล้วกูเห็นแม่มึงเนี่ยนะ ตอแหลเม้นเนี่ยนะ ทำไมมึงดูด้วยว่ากูขึ้นมาเนี่ยกู save หรือว่ากูมาด่า ฮะ กูบอกเลยว่ากูแยกแยะได้และกูชัดเจนสิ่งที่มึงกำลังทำในไลฟ์นี้คือความระยำโยงมั่วไปหมด มึงอายมั้งเหอะไอ้เหี้ย และอีนั่นก็แก่จะลงลงอยู่แล้วลิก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 อีเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอย่าลืม keep look ผู้ดีเลยอีสัตว์ ลูกมึงอะสอนอยู่โรงเรียนอะไรอบรมแม่มึงด้วยอีสัตว์
อันนี้เป็นซีนที่สี่นะคะที่หนิง ตำหนิแม่ของไอ้ไหล ไอ้ไหลบอกว่าถ้าใครด่าแม่ก้อยของกูนี่กูจะลุยเต็มที่อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ไหลกล้าลุยหนิงไหม กล้าๆหน่อยไอ้ไหลหนิงยังบอกเลยว่ากูเป็นผู้หญิงกูยังกล้ามากกว่ามึงอีกกล้าแม่ไหลปกป้องแม่มึงหน่อยสิโดนยับเลยนะ
อี fucking ก้อยก็เรียกกูอีหมอปลอมอย่างนั้นอย่างนี้เสี้ยมกันเองอยู่ตรงนั้นอีสัตว์กล่อมประสาทกันเอง นะ เข้ามาปกติดีๆไม่ได้จะฟาดฟันอียานคือฟาดฟันในปกติไม่ได้ต้องอย่างนั้นต้องโยงคนนั้นต้องโยงคนนี้เป็นเหี้ยอะไรกันมากไหม
เห็นไหมคะไม่ได้มีเฉพาะดิฉันคนเดียวเรียกนางก้อยว่า fucking ก้อย อีหนิงก็เรียก fucking ก้อย ไอไหลว่าไงไหลไหลยอมปะ ยอมใช่ไหมกลัวอีหนิงใช่ไหมกลัวโดนอีหนิงเล่นหนักๆใช่ไหม ยอมให้เขาเรียกแม่มึงว่า fucking ก้อยไหมไอไหลหรือจะสู้หรือจะสู้หรือจะไฟ
ถ้าไม่ใช่เถียงกูมา
อืม
ถ้าไม่ใช่เถียงกูมาเลย
อืม
เออ
เนี่ยกูจะด่าแม่มึงแล้วเนี่ย
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ที่สำคัญมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย ปลูกหญ้าให้ขึ้นก่อนไอ้สัตว์
สิ่งที่สิ่งที่เขากลัวที่สุดทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ นั่นคือการทำลาย
เดี๋ยวอียานมันก็แค่ทำคอนเทนต์ปะมันจะทำลายให้ได้ส้นตีนอะไรขึ้นมา ไม่งั้นมันก็คงจ้างมือปืนไปยิงเลยดีกว่ามั้งอีสัตว์จะมานั่งอีสัตว์นี่เป็นตะคริวแดกขาเส้นเลือดขอดใต้น่องอีสัตว์เส้นเลือดแตกตายอีตายอยู่ตรงโซฟาเป็นผีโซฟาอีสัตว์ เย็บเย็บโซฟาเอาฉันไปทิ้ง เน่าหนอนตายอยู่นั้นน่ะอีเหี้ยมันจะมาทำลายเหี้ยอะไร ตื่นจากฝันตื่นจากมโนสำนึกมึงด่ากับมันไปมึงด่ามันมึงแฉมึงมึงด่ามัน fucking ก้อย fucking ยาน fucking ก้อย fucking ยานสันดานหมาไอ้แต่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงด่ากันไปสิ มึงสู้ยานไม่ยานคนเดียวนะเว้ยมึงสองคนแม่ลูกไม่มีปัญญาแถมยังมาโอ้โหไอ้สัตว์ชักพระเหยียบแม่ชักพระ อียานมันเหนือมนุษย์แล้วอีสัตว์ ตายวันไหนก็ยังไม่รู้คือตายในหน้าที่ ดื่มกาแฟไปดื่มกาแฟมาคือกลืนน้ำลายไม่ทันสำลักอีสัตว์ตาย นะ ตายอยู่แล้วนี่กูว่ากูเป็นคนเคร่งเครียดมากกูคิดเลยว่าอียานมันเป็นไงบ้างวะอีสัตว์แม่งรบกับทุกคนได้มึงคิดดูมันคนเดียวจอมยุทธชอลิเฮียงชิดซ้ายอีสัตว์ฟาดทุกช่องคืออะไร มึงมึงสองคนแม่ลูกมึง ทำไมมึงจุ้มปุ๊กกันอยู่เหรออีสัตว์นั่นคือมัวแต่บ๊อบเทอยู่แล้วไงอีเหี้ย นั่งพับเพียบเรียบจิ้มแต่เวลาเม้นนี่กูส้นตีนอีสัตว์
ดิฉันชอบตอนนี้ที่สุด แล้วที่สำคัญเขาชอบพูดคำนี้แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่เขายกมาเป็นเรื่องที่สำคัญมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำไมถึงต้องโค่นสองคนนี้คุณรู้ไหมว่าคดีมันยังไม่จบยังต้องใช้เงิน ทุกคนรู้แต่ไอ้ไหลเอามายกเป็นอะไรเหมือนกับเป็นอะไรที่สำคัญมันรู้อยู่คนเดียว อวดฉลาดอยู่คนเดียวจริงๆค่ะ ดิฉันว่า ถึงแม้อีหนิงในเนี้ยมันจะด่าดิฉันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแต่เป็นการด่าแบบชื่นชม ว่า ดิฉันแน่จริงไอ้สองคนไอ้ไหลพวกมันทั้งกลุ่มทั้งกรุ๊ปทั้งก๊ก เรียกว่ากินไม่ลงว่างั้นเถอะ ดิฉันรบกับทุกช่องดิฉันช่องเดียวมันลุมกันใหญ่ลุมนุบลุมนึบลุมนับ สู้ไม่ได้กระจอกว่างั้นเถอะต้องขอบคุณมู่หลันลูกแม่นะจ๊ะ ที่มาเชิดชูแม่ว่าแม่เก่งเหมือนจอมยุทธชอลิเพียงชุบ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  เธอก็เหมือนกันนะคะมู่หลันลูกแม่สู้ๆนะเธอต้องไฟสู้กับอะไรให้ได้กันอย่าให้มันเข้าไปทำร้าย ชัยพลกับสมพรในนาได้ มู่หลันลูกแม่น้ำตาลเปรี้ยวลูกแม่ปกรณ์ลูกแม่เธอต้องสู้นะจ๊ะ